นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะ วะ โต นะ ละหะโต สัมมา สัมนะพุทธัสสะ นะ เออพอแต่ต่างนะโม แดวเทศนาคอยสิวา นะโมแปลว่าขาวันท่าน้อมยกถวาย นะ เออก่อนสิบันดาญายเดืองในลำมหาเวทเทศให้โยมพี่น้องได้ฟังแจ้งกูสุคน พวกพ่อตาแม่สนแด่พวกทานทั้งได้ยิงแด่สายล้อฟังดอกนางเต็มสารากวางนำ โยมทั้งปวงอยากฟังเดืองกระแสธรรม บอนสีมัวนะขอเสินส่วนจงเอียงคอยขันหูหน่อยหมู่ขันโยมนะ ตั้งใจฟังไปให้มุมในดำพระเวสสิบสามกันแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันคากยาสุนีไกเว้นถ้าจิตใจเฮามันบ่พันแปรไปทั้งไม่คือถ้าจิตใจเดือมใสในมาฟังบอนบันคอยสิเว้าดอกสู่ฟัง นะ เริ่มบันตอนคอยสิวอจำเรื่องดอกเป็นมาเทศนาให้โยมฟังให้จื้อจำเอาเรื่อง จับสำเนียงก่อนแด่กระแสธรรมในเดือง ยุ่มเอ้ยอย่าสู่ฟังแต่สั่งเสียงฟังสำเนียงวาดคอพญาน้อยสิอ้อยแถม เออบัดนี้คอยสิเว้าต่อเรือห่างตามเรื่องคณะลำคณะธรรมสัมมาศาสดาเป็นเรื่องเยี่ยมที่จับเอาคอในลำมหาเวทเทศกันฟังเป็นคอคอสิขอ แจ้ง นะว่าก้าวก่อนนออยู่ เออเหียบสิว่าบ้านตัวเดินว่าทัศพรเดินยุ่มเด้อฟังเป็นก้อนต่อก่อนดอกว่ากันวันนี้ ฟังเด้อแถวยุ่มทอทัศพรกันที่หนึ่งย้อนกล่าวถึงนางพุทธเดเนาอยู่บนสันฟ้าเป็นเมียเงาทานพระอินทร์ นาม ทุกทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเดือวิสัย ทางสนุมนางในดอกมื่นคือกองดาวขนวิมันหอกวางกองประคมใจเสือน เสียง บันเด้งคึกคืนบ่มีมือสีความเหงา โอ้ยสมกับชื่อว่าเจ้าเป็นเมียเอกองค์เอ็นยามสิกินสินอนบ่อยากแค้นพ่อหน่อยมีคนคอยประเคนให้อาหารกินดอกเป็นอยู่ประรับจันเกียงกูหอมกลุ่มทั่วทันรัง นั่งอยู่ถึงเก้าอี้สนมวันวิปัดผู้นำใหญ่หีดกะบ่ได้กาดยุงกะบ่ตอมอยู่ถึงสวรรค์ผู้หน เนาอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเป็นเวลานานยิ่ง ความเป็นจริงนิมิตเกิดแก่น้องบ่มีหูดอกเมื่อฝัน นะ อ้าวบุพานิมิตวานานดอกบอกเหตุเศร้าสวรรค์ให้จุติลงมาดอกเกิดภูมิภัยพี่มาเกิดในเมืองไต้กำมีต้องใส่ศาสตร์พุทธสรีนาถน้อยดอกมองเศร้าเก่าพันไทย นะข้าวนั้นอินทิราไทยจึงจะตอบเมียหากเป็นจังใดนางเอ้ยเป็นจังใดนางเอ้ยจึงคอยทรมานกาล ข้าวนั้นพุทธสดิไทยจึงทูลองค์พระเจ้าพี่นางสิได้จากนี้ลงไปเกิดเขตใต้ขันในพื้นมนุษย์คนหนีกะนีบ่พ้นพ่อนิดมิตรมันสังหรณ์จิตอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่ห่างไกลขันในเว้นก็จักแม่นเวนอีหยังนองในน้ำมาขันดาวจองพระอินทร์เว้าต่อน้องอีนางดาราธเพง โอ้ยสุขและทุกข์บ่เหือดแห้งได้ชื่อว่าเมืองสวรรค์ดอกนางเอ้ยเข้าเมื่อกำน้ำทันดอกดีกนี้บ่มีไร เข้าเมื่อกำน้ำใสกันดานแสนโศกโดกมันบ่เทียงเทียงมันดอกคือดามดังนิพพาน ชื่อว่าสงสารนี้ได้เวียนตายเวียนเกิดดอกนางเอ้ยไผผู้นี้บ่พ้นหักเด้งพ่ออยู่บ่เศร้า บ่ว่าคอยแด่ เจ้าออมจำที่ภาคพ่อยหนีไปตามกรรมตามเวียนก่อนดาเดินวันน้องเวียนน้ำปองขนำใส มันจำใจสิได้ห่างเจ้ากะบ่อยากห่างคอยกะบ่ อยากเฮือกคือสิได้ดอกห่างกัน พรที่นางประสงค์นานจงขอพี่เธอคนดีพี่สิปรุงแป้งตกแต่งแปลงประพันธ์ให้ เขานั้นพุทธสริไทยจึงขอพรจากพี่ขันสีไก่ดีให้ขอพรนอจากอายสิบขอจงปันทาน ข้อหนึ่งนานยามน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไก่ตาให้เกิดน้ำพระราชาผลยศสูงคุ้มฟ้าโอสิวิรัตโอสาไทยน้ำมาก่อนสั้นพอ ขอสองนอพระเนตรเนื้องามเกียงเจ้าเขียมคำ สองตากำให้ดำปอดบริสุทธิ์พรุดปุ่นแป้งเอาอย่าได้มีมองเศร้า ขอสามนานมูเดคิวคันธโนให้กันกง กงเป็นสีคงลงให้งามโดนว่าเดินคน เออจังว่าขอสีนานให้ได้ซื้อพุทธดีขอให้มี นันทาบกระดังเดิมดาเขาสำหรับขอที่หาขนางมีบุตตาขอให้ได้สายก่อนเป็นคนใจแก่กา พระราสร้างบาแต่งบุญ ขอหกนานยามข้ามีลูกน้อย จนท้องแก่ขันยาตึงอย่าได้โนนคือคนโมภาษาสาวบันอันว่าขอเจ็ดนานยามข้ามีบุตรแดวนุ่มพนางอย่าได้ย้อนและอย่าได้ด่าได้คอนคือดังสาวซ้ำน้อยสมดามว่าดังไม้ ขอแปดนานอันว่าเกษาเส้นให้ดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่ยังใด ขอให้พาพี่ไทยจงประสาทพรเทียบขอเก้านานขอให้กายานังพองใสเสมอดำขอสิบนานยามเมื่อไว้สาราเท่ากายของเฮานั้นคือเก่าคำจะได้ที่น้องเบาให้ใส่เดือมมาดังไม้ เออมีเมตตาต่อข่ายโปรดโมพุงศาสตร์นี่ราสิบประการที่นั่งขอตานขอประทานน้ำไอองค์อินพระเจ้าพี่สิบประการที่นั่งขอจงประทานให้บ้างกันสมโอ ว่าดังหมายเดิมที่พระองค์ พี่ พระองค์ ยนามนะ เออนี่ราพร ที่ทัศพรกันนี้สิบเก้าเดืองพระคาถาแม่ใหญ่เอ้ยเพราะว่าจบพอดีอันสมควรไว้ดงกันนี้เอวังที่ต้นขาพาสอนดามยกไว้นี่ก่อนฟัง เพิ่นสิเทศต่อสอนพระวันคา สี วายรู้